พร้อม เครื่องมือที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเข้าถึงระบบบริการสุขภาพดิจิทัล ผ่านแอปพลิเคชัน และ ไลน์ Official Account ของกระทรวงสาธารณสุข โดยมีประชาชนใช้งานแล้วกว่า ยี่สิบแปด ล้านคน เชื่อมโยงเครือข่ายโรงพยาบาล คลินิก คลินิกทันตกรรม คลินิกเทคนิคการแพทย์ และร้านยา สู่ประชาชน โดยนำนวัตกรรมด้านต่างๆ มาปฏิวัติวงการสุขภาพ ด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ แชทบอท และจัดการข้อมูลสุขภาพผ่านเทคโนโลยีบล็อกเชนบนระบบคลาวด์ รวมทั้งจัดทำ Big Data เพื่อรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพของประชาชน เพื่อประโยชน์ในการรักษา และก้าวต่อไป สู่การยกระดับการดูแลสุขภาพของคนไทย ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ที่มีความปลอดภัย และคุ้มครองข้อมูลสุขภาพส่วนบุคคล รองรับโลกยุคใหม่ เพิ่มขีดความสามารถในการดูแลสุขภาพ และควบคุมคุณภาพตามมาตรฐานการประกอบวิชาชีพ โดยการผนึกกำลังของ สี่ หน่วยงานสำคัญ ได้แก่ แพทยสภา ทันตแพทยสภา สภาเภสัชกรรม และสภาเทคนิคการแพทย์ ร่วมมือกันพัฒนาหมอพร้อม มุ่งสู่การเป็น Digital Health Platform ของประเทศ ผ่านแพลตฟอร์ม หมอพร้อม Station ที่มีหน่วยงานเข้าร่วมกว่า แปดพันแปดร้อย แห่ง โดยมีฟังก์ชัน อาทิ Telemedicine Telemedical Lab Telepharmacy เทคโนโลยีที่ช่วยให้ผู้ป่วยและแพทย์สามารถพูดคุยกันได้แบบไร้รอยต่อ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ง่าย สะดวก ประหยัดเวลา ไร้ข้อจำกัดในเรื่องสถานที่ และยังแนะนำการใช้ยาให้กับประชาชน รวมทั้งช่วยแนะนำวิธีการใช้งานชุดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แบบ เอ ที เค อีกด้วย สามารถออกใบรับรองแพทย์แบบดิจิทัล ใบรับรองผลการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยชุดตรวจ เอ ที เค และ อาร์ ที พี ซี อาร์ รวมทั้งใบรับรองผลการตรวจแลบอื่นๆ มีระบบนัดหมายแจ้งเตือนให้คนไข้เข้ารับบริการตามกำหนด และหมอพร้อมมีความมุ่งมั่นต่อไปเพื่อจะพัฒนา ระบบโลจิสติกในการส่งยาจากคลินิก โรงพยาบาล ให้แก่ผู้ป่วยถึงบ้าน เพื่ออำนวยความสะดวก ลดการเดินทาง ลดความเสี่ยงจากการสัมผัสและการติดเชื้อ พัฒนาระบบจัดเก็บข้อมูลสุขภาพส่วนบุคคลทางอิเล็กทรอนิกส์ Personal Health Record ประชาชนสามารถเปิดดูข้อมูลสุขภาพของตนเองได้ทุกเมื่อ สะดวกรวดเร็ว มีระบบชำระค่าบริการผ่านระบบออนไลน์ นี่คือการพลิกโฉม Digital Healthcare ของประเทศไทย ให้ก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้น เพื่อพัฒนาการให้บริการสุขภาพวิถีใหม่ ครอบคลุมในทุกมิติ ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล อำนวยความสะดวกให้ประชาชนได้รับบริการที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยมีเป้าหมายสูงสุด คือ คุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน หมอพร้อม นวัตกรรมด้านเทคโนโลยีและการสื่อสาร เรื่องสุขภาพ เราพร้อมดูแล